สวัสดีวันเสาร์สิ้นเดือนค่ะ วันนี้นะคะก็นึกอยากกิน น้อยหน่าสุกนะคะ ก็ถึงฤดูกาลของน้อยหน่าแล้วนะคะ น้อยหน่าของที่บ้านของพ่อนะคะจะเป็นแบบน้อยหน่าหนัง เดี๋ยวจะให้พ่อบ้านนะคะ ไปเก็บน้อยหน่าให้ทานนะคะ นี่นะคะ โอ้โห อันนี้จะอยู่ตรงบริเวณที่เราปลูกบัวไว้นะคะ แถวคอกวัวเนาะ ก็จะมีประมาณ สองสาม ต้นนะคะ แต่พอได้กินอยู่นะคะในทุกๆปีเดี๋ยว อันนี้จะเป็นบรรยากาศพ่อบ้านถ่ายคลิปให้นะคะ แล้วก็ เก็บบรรยากาศว่าเราเก็บน้อยหน่าประมาณไหนยังไงนะคะ นี่ค่ะ สองต้นหลักๆในฝั่งนี้เนี่ยกินได้นะคะ ตลอดหลายปีแล้วนะคะที่เราทานก็อาจจะมีแมงมีเพลี้ยมีมดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้วยกัน แล้วก็มาดูเนาะว่าได้เยอะไหมนะคะ นี่นะคะก็จะเห็นได้ว่ามันก็อาจจะมีแมงมีเพลี้ยบ้างนะคะ เราปลูกแบบธรรมชาติไม่ได้ปรุงแต่งสารเคมีอะไรนะคะ
ว้าว ลูกนี้สวยจริงๆ
พ่อบ้านก็ไปเก็บให้แต่เช้านะคะ บรรยากาศดีมากเสียงไก่ขันยามเช้านะคะ แล้วน้อยหน่านี้ก็จะเป็นน้อยหน่าหนังหวานหวานนะคะ ก็มีเปิดตาทุกวันนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเก็บทานได้ทุกวัน พ่อนะคะก็มาช่วยพ่อบ้านเก็บด้วยนะคะ นี่ใส่ตะกร้าจักรยาน แนะนำสมาชิกนะคะ น้องคิกคูนะคะ น่ารักนะคะ แล้วก็รู้เดียงสามากๆเลยนะคะ คอยโบกหางตลอดเลย
สำหรับบางลูกนะครับที่ แบบนี้ไม่มีแมลงไม่มีมดอะไรตอมนะครับ อันนี้คือเดี๋ยวก็สุกตามกันไปนะครับ บางลูกอาจจะมี แมลงมี มีมดนะครับ นี่นะครับลูกแบบนี้นะครับ ภายในเนื้อนะครับก็จะสวยนะครับ สวยก็เป็นบางลูกนะครับ บางลูกที่มีมดมีอะไรตอมนะครับนี่ครับเนื้อภายในสวยนะครับเนี่ยเดี๋ยวลองชิมดูนะครับ อือหือ หวานมากนะครับท่านผู้ชมหวานมาก เปลือกที่ มันมี มดมีอะไรนะครับ เกาะกลุ่ม อยู่นะครับแล้วก็ ตอมนะครับ เนื้อข้างในหวาน หวานมากครับเนี่ย อันนี้สุกงอมเลยนะครับเนี่ย อืม ชิมดูแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวเอาเม็ด เม็ดโรยๆไว้แถวนี้นะครับเดี๋ยวก็งอก เกิดลูกให้เราได้ทานอีกนะครับเนี่ย อันนี้ปลูกทิ้งตามธรรมชาติเลยนะครับเนี่ย ไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับเนี่ยลูกนี้ก็แก่มากแล้วนะครับเนี่ย ข้างในเนื้อไม่มีปัญหาอะไรนะครับเนี่ย เนื้อก็สวยนะครับ กินได้ทานได้
สังเกตบางลูกก็จะอยู่สูงนะคะ จึงให้พ่อบ้านมาเก็บให้นะคะ ทุกท่าน ก็จะสุกตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ทานได้เรื่อยๆนะคะ หนึ่งต้นก็จะมีเยอะนะคะ แต่ทยอยสุกเราก็ทยอยได้ทาน อู้ ลูกนี้เปิดตาสวยมากนะคะ พ่อบ้านก็มีความพยายามสูงที่จะเก็บมาให้ทานนะคะ พ่อของแฟนก็มาช่วยเก็บด้วยนะคะ พอได้ทานอยู่ค่ะทุกท่านเก็บใส่ตะกร้าจักรยานเนาะ
นี่นี่ นู่นนู่น นู่นลูกใหญ่เลย แล้วสองสามวัน
โอ้อันนี้ยังเล็กอยู่ ไม่ถึงอาทิตย์เดี๋ยวก็
นู่นเอง
เดี๋ยวก็สุกนะครับเนี่ยตาเปิด อันนี้คือเก็บได้เลยนะครับเนี่ยตามัน ห่าง นี่มีมดแดงคุ้มครองด้วย ลูกนี้ตกใส่พื้นนะครับเละเลย อันนี้ไม่กี่วันครับนี่เดี๋ยวก็ เปิดตาครับ ไม่ถึงห้าหกวันครับเปิดตาลูกนี้ก็ตามไปเรื่อยๆกินได้ทุกวัน เนี่ยตาเริ่มเปิดแล้วสว่าง ยังไม่เก็บ โอ้ลูกกำลังเยอะเลย โอ้นู่นลูกนู้นเละเลย นี่สุกแล้ว สุกแล้วเละเลย อันนี้ข้างนอกขี้เหร่แต่ข้างในสวยนะครับเนี่ย อันนี้สุกนะครับ ข้างในเนื้อจะสวยมากหวานมาก เราตามๆกันไปนะครับเนี่ย วันนี้เอาแค่นี้ก่อน
ก็เก็บแค่พอทานนะคะ แล้วก็กลับบ้านนะคะ บรรยากาศยามเช้าดีมากเลยค่ะ ว้าว นี่นะคะ ลูกเบ้อเร่อเลยนะคะ ใหญ่กว่ากำปั้นบุหงาอีก นี่ก็จะปริแล้วแต่ยังไม่สุกนะคะ เหมือนกับเป็นรอยแตกนะ เดี๋ยวบ่มไว้ก่อนนะคะ ก็ทานได้ มีแต่ลูกใหญ่นะคะนี่ ก็ ธรรมชาติไม่ได้บำรุงแบบปุ๋ยเคมีอะไรนะคะ นี่คือ แบบว่า อู้ อันนี้ลูกแบบเบ้อเร่อเลย ว้าวนะคะ ก็ เขาเรียกว่าบ้านเราก็เรียกว่าเปิดตาแล้วนะคะ บางอันก็เปิดตาจนปริแบบนี้เนี่ยนะคะ โอ้โห น่ากินมากเลย เดี๋ยวบ่มไว้ก่อน ก็จะมีอันที่สุกแล้วนะคะ นี่ ทานได้เลย นี่ฝั่งนึง สังเกตว่าก็จะมีมดตอม แสดงว่าคงจะหวานมากเลยนะคะ อาจจะมีนะคะ เพลี้ยบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ล้างน้ำ ก็ทานได้นะคะ เป็นแบบธรรมชาติเนาะ ว้าว น่ากิน